ซอโซ่
ชอโซ่
ซอ
ซอโซ่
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 โอ้ย
มาทำคลิปกัน
นะครับ
วันนี้เราจะมาสอนพี่วะ พูดพยัญชนะภาษาไทยกันเดี๋ยวอาจารย์แบงค์จะสอน
ใช่ครับ ขออะไรอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาอะไร
ผมไม่รู้
ฮะ อะไรนะ
ดู
เออ
อืม
เอาตัวแรกที่เราจะสอนพี่วะตัวไหน
กอไก่นั่นเองนะครับ เป็นภาษาแรกของไทยเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กอไก่พี่ว่าต้องพูดชอช้างให้พี่ว่าพูดดิ
ชอช้าง
เอาดีๆพูดดีพูดดี
ชอช้าง
สนุก
ชอชอช้าง
ชอเฉียง
อืม
ๆชอช้าง
ชอช้าง
นั่นเองนะครับ
ตัวที่สองซอโซ่
ซอโซ่
ซอโซ่
ฟอโฟ
ซอโซ่
ซอโซ่
ฟอโฟฟอโฟใครวะอ้าวกุยฟอโฟ
ซอโซ่
ฟอโฟ
ซอโซ่
ซอโซ่
ฟอโฟ
ซอโซ่ซอโซ่
ซอโซ่
ฟอโฟ
ชอชิง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ซอสิง ว่าหัวซัน
ชอชิง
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 อืม
ชอชิง
ชอกระเชอ
ชอเชอ
ชอกระเซอ
อื
เอาเริ่มใหม่นะเอาตัวแรกนะชอช้างเอาดีๆ
ชอช้าง
ซอสา ง
เดี๋ยวให้พี่ว่าพูดมา
ชอช้าง
เอาอีก
ชอช้าง
ชอช้าง
อะไรวะ
<laughs>
ชอช้าง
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 ถูกถูกหรือยังแบงค์แบงค์พี่ว่าพูด
ไหมถูกไหม
พี่ว่าพูดชัดนะ
เออยังนะ
ชอช้าง
ชอช้าง
ยังเลย
ซอโซ่
ชอโซ่
ซอ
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 ห้วย โชว์หนึ่งกันนี่นี่
ซอโซ่
ชอโซ่
ถูกยังแม่
ฮะ
ถูกยัง
ถูกนิดหน่อย
ถูกนิดหน่อย
เออก็โอเคอยู่นะ
เออ
ก็พอได้อยู่เอาตัวอะไรอีก
ตัวอะไรอีก
ตัวอะไร เออเดี๋ยวคิดแบบเออบอปลาบอปลาครับปอปลา
ปอปลามันออกเสียงง่ายมาก
ปรอปรา
เป็น
เอ่อบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะตรงช่วงตัวนะคะกลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม
เอารอเรือ
เออรอเรือ
รอเรือ
เป็น
รอเรือ
รอ
ด้านซ้ายนะคะแขนด้านซ้ายก็เหมือนกันเราก็ไปติ๊กถูกออกนะในส่วนที่เราเลือก
รอเรือ อะไรอีก
ลอลิง
ไว้นะคะนี่เลย
ผมเต็ม
ล
แขนด้านซ้าย
หน้าเลย
อลิง
มันก็จะกลายเป็นบล็อกแบบนี้นะคะนี
เดี๋ยวผมผมพี่วัดเต็ม่หน้าเลย
อ่าต่อมาก็จะเป็นด้านขวา
เออผมบอกก่อน
ทำเหมือนกันเลยติ๊กถูกออกนะคะแขนด้านขวาก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม
งามบอสวะ ชื่อชื่อวานข่อยบอแมนเด้อ
นะคะอ่าต่อไปก็เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นขาด้านซ้ายขาด้านซ้ายก็ติ๊กถูกออกนะคะแล้วตอนนี้นะคะนี่ตัวพี่นิวนะคะ
แมนบอน้องแบง แกกับ ซองสาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จมูกโด่ง
กลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะทุกคนนะเอาล่ะตอน
พิมพ์มาโหลดว่า
มาต่อไป
นี้เรารูปร่างแบบที่เราพอใจแล้ว
ผมจะเขียนแล้วนะ ตอบ
เขียนว่า
ก็ที่สำคัญตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
พิมพ์ขึ้น
body
คราวนี้จะบอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าสาวะ
ต้องเลือกเป็นแบบว่า
เดี๋ยว คราวนี้จะ
จมูกโด่ง
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแบบที่สุดคือสี
นั้น
คอยอยู่
โทนนั่นเอง
คราวนี้จะให้ปรากฏ
ต่อไปนะคะเอ่อเราต้องไปเอาเหมียว
สระ
เออสระอะไร
ช้าออกก่อนนะคะนะเหมียวช้าที่อยู่ที่ไหล่เราแล้ว
ก็คือ
ห่วย
ก็ติ๊กเหมียวช้าออก
ก็คือประตู
ตอนนี้นะคะเหมียวช้าก็ได้ออกไปจากไหล่พี่นิวแล้วนะคะ
พูดว่าไง
อาจารย์
อันดับต่อมา
ถ้าอาจารย์บอกไม่ถูกโดนนะ
เรานะคะต้องมาเปลี่ยนสีผิวนะคะ
ประตูอ่ะประตูอ่ะมันมีตัวอะไร
เออ
เราก็มาที่
มั่งฮะ
เอ อประตูอ่ะ
เออประตู
ประตูอ่ะมีตัวอะไรบ้างประต
พี่นิวนะ
ใช่ปูระตูมีตัวอะไรมั่งอ่ะ
ชมพูก็แล้วกันนะคะโดยการไปที่
เออ พูดมาดิ
body เหมือนเดิมนะตรงนี้แล้วก็ไปที่
มีตัวอะไร
skin tone นะคะ
บอกแล้วอย่าให้อาจารย์แบงค์ขึ้น
เป็นการเปลี่ยนสีผิวจะเห็นว่าตอนนี้สีผิวเนี่ยมัน
ให้เจ้านี่บอกคือคนยิ่ง
ไม่รู้ว่า
มีให้เลือก
ง่อย
ว่า
ไม่เยอะนะคะ
เข้าใจว่าตัวมันคือมันตัวอะไร
เราก็ไปที่ advanced นะคะหรือว่าขั้นสูงตรงนี้เลย
ตัวอะไรอ่ะอาจารย์แบงค์พูดดิ
มันก็จะมีสีผิวให้เราเลือก
เออ
ลูกศิษย์
เยอะขึ้น
อ่ะลูกศิษย์
อาจารย์ไหน
นะและพี่นิวเนี่ย
ช่วยอาจารย์หน่อยลูกศิษย์
สีชมพูนะคะนี่
อาจารย์ไม่รู้เนี่ย
อาจารย์ลืม
จัดไปนะคะ
โอ้
และตัวเราเนี่ยก็จะกลายเป็นสีชมพู
ลูกศิษย์อาจารย์ไหนไอ้เจ้าตัวนี้โง่
อ่าตอนนี้นะคะตัวพี่นิวเนี่ยกลายเป็น
หืม
อาจารย์
สีชมพูแล้วนะคะ
อาจารย์
แบบนี้นะต่อมานะคะเราต้องเอ่อมา
เรียนเยอะเกินจำไม่ได้เลยเหรอ
จำไม่ได้
อ่า
ทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อาจารย์สอนที่
คำว่าประตูมีตัวอะไรบ้างเหรอ
เปลี่ยนเสื้อนะคะซึ่งตอนนี้นะยังเป็นชุดพี่นิ
ใช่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 
ตัวแรกก็มีปอป่า
วอยู่ ต้องไปใส่ชุด
ใช่
Among Us นะคะ
ใช่
ปอปลา
นี่เลยโดยการไปที่
และ
รอเรือ
Avatar Shop นะคะไปเลยนะไปที่
รอเรือ
Avatar Shop แบบนี้และเรานะ
สระอะ
สระอะ
คะก็ไปที่ Clothing นะคะ
ตอเต่า
ตอเต่า
แบบนี้นะคะแล้วเราก็ไปที่
สระโอ
Pants นะคะ
สระโอ
อ่านว่าประตู
นี่ค่ะแบบนี้นะแล้วเราก็ต้องมา search ตรงนี้ว่า
ปัตรู
Among Us นะคะอ่ะมอง
เกี่ยว โอ้ย
เออไม่ใช่เอานี่มัน Among
เรียนภาษา
ต่อไปตาไอ้เจ้าผู้หญิงคนนี้พูด
Among Us Us นะแบบนี้อ่ะแล้วเราก็กด enter เลยนะคะ
อ่าซื้อแบงค์ซื้ออะไร
ขึ้นไหม
ตัวอะไรตัวอะไร
อะไร
นี่ขึ้นมาเพียบเลย
บ้างตัวอะไรบ้าง
อ่ะ
ทุกคนเป็นชุดของ Among Us นั่นเองพี่นิวนะคะสีชมพูไว้
อันต่อไปก็คือ กระรอกมีตัวอะไรมั่ง
เราก็ต้องมา
อ้าวกระรอกไม่มีตัว
เลือกซื้อสีชมพูนะคะราคามีตั้งแต่ห้า
ไม่มีซื้อด้วย
ไม่มีได้ไงวะ
Robux ไปจนถึง หนึ่งหมื่น Robux เลยก็ว่าได้ทุกคนแต่เรา
อ่ะครั้งนี้ อาจารย์จะสอนเนี้ย
ก็เอาแค่ห้า Robux ราคา
นะครับ
อืม
ต่ำสุดก็พอนะแล้วพี่นิวก็ได้ซื้อไว้แล้วนะเป็น
อาจารย์จะสอนว่าไง
ตัวเรามีผิวหนังใช่ไหม
สีชมพูนั่นเองนะ หลังจากที่
อืม
อ่า
เราได้ซื้อชุด Among Us แล้วเนี่ย
ถ้าตัวเรามีผิวหนัง ไม่ใช่ดิผิวหนัง
<laughs> บิวเนา
เลยนะคะ
ผิวเนา
ผิวหนัง
ก็
ผิวเนาน่ะ
แล้ว
ไปที่ clothing นะคะ
มันไม่ได้
ผิวหนัง
ไปที่ pants นะคะ
เออผิวหนัง
แล้ว
ทุกคน
เรามีสมองอยู่
มันก็จะมีชุด
อ่า
ใช่ไหม
Among Us โชว์ขึ้นมาแบบ
อ่า
อ่า
นี้นะคะเราก็เลือก
เราก็รู้เรื่อง
อ่า
เออ
ใส่เข้าไปเลยแบบนี้อ่าโอเคตอนนี้พี่นิวใส่ชุด Among Us เข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าเสื้อเรานะเสื้อสีเขียวนี้มัน
แล้ว ลำไส้ของเรา ก็ ทำไงวะ
เออ
ยังค้างอยู่นะคะเราก็ต้องไปกดออกแบบนี้นะ
อาจารย์
อาจารย์ไปไม่เป็นแล้วไปสุดทางแล้วอาจารย์
นะคะ นี่เลยทุกคน นี้นะคะเราก็ได้ชุด
อาจารย์ไม่ได้แล้ว
อาจารย์รู้มอง
นะมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มมีความเหมือนขึ้นมานิดนึง
อาจารย์อธิบายเรื่องอะไรเนี่ยอาจารย์
เออ
นะคะ แต่ที่ยังไม่เหมือนก็คือ
อาจารย์อธิบายเรื่องอะไรครับ
อืม
เรื่องเรื่องอายุ
Among Us นะคะ เอ
เรื่องอะไร
เรื่องเรื่องความรักมีไหม
่อไม่มีแขนนะทุกคนโดยการไป
ฮะ
ความรักมีไหม
ที่ body นะคะแล้วก็ไป
ความรัก
อืม
ที่ช่วง
ความรัก
left arm หรือว่าแขนด้านซ้ายก่อนละกัน
อืม ความรักแบบว่า สอบ
เนี่ยเราก็ไปที่แขนด้านซ้ายก่อนเรานะ
อาจารย์
ผู้หญิงอ่ะ
คะก็มาทำการเลือกแขน
อาจารย์เคยทำอยู่
เป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบ
เคยมีแฟน
ผมมี
City Light
กี่
ผมมีแฟนตั้ง
Woman นะทุก
คน
นานแล้ว
คนนะจำไว้นะ City Light Woman
ชื่ออะไรแฟนเธอ
เลือกไปเลยนะคะแบบนี้
อืมเชื่อ
แฟนจานชื่ออะไร
อ่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะมาแล้วทุก
อยู่ตอง
พี่ส
คนนี่จะ
ตอนนี้เดี๋ยว
ตองเหรอ
เห็นว่าแขนมันเนี่ยเออเขา
ตอง
เดี๋ยว
อ๋อ
เรียกว่าอะไรอ่ะมีความเล็กลงนะคะมีความเล็กลง
คลิปนี้ออกไป กระจายแน่
แต่ว่าเคล็ดลับก็คือถ้าเกิดอยากให้มันเล็กกว่า
รู้นะ
เขารู้ทั้งโรงเรียนเลยแหละ
นี้นะคะ
อืม
เราก็ต้องไปกดอาร์
ตายแล้วงานนี้
หก นะทุกคน อาร์ หก ตรงนี้ไม่ใช่ อาร์ สิบห้า นะคะ
มาเริ่มเรียนต่อ
โอเคมาลองดูกันปุ๊บ
มา
แฟนคน
พี่นิวเปลี่ยนเป็น
คน
พวกเรามี
อาร์หก
คนไทย
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
คนไทยหรือคน
เดี๋ยว
เปลี่ยนเป็น อาร์ หกนะคะ
ลาว
จะสังเกตว่าแขนเนี่ยแทบจะหายเข้าไป
แฟนแบงค์คนไทยหรือคนลาว
ลาว
ในตัวเลยนะ เห็นปะมันจะยิ่งมีความเหมือนยิ่งขึ้นนะคะ
เหรอ
อืม
โอเค
อืมแบงค์ไป
ต่อไปก็ไปที่แขนด้านขวานะคะตอนนี้พี่นิวก็
เนี่ยถ้าเรามีหัวใจ ถ้า สมมติคือมีคนแทงหัวใจ
พยายามจะแอบแขนของ Among Us ไว้นะเพราะว่า
เราเราจะตายไหม
Among Us ของเราเนี่ยแทบไม่มีแขนเลยนะคะ
ตาย
ตอนนี้นะคะแขนของ Among Us เนี่ยก็ได้สั้นแล้ว
อาจารย์เล่นมุก
อ่า
ก็เล็กลงทั้งสองข้างแล้วนะแต่ว่าที่ยังไม่เหมือนนะก็คือ
เหรอ สมมติว่าพี่ว่าเนี่ยไม่มีหัวใจจะทำยังไง
หัวนั่นเองนะคะ เอ่อตอนนี้
ตายนะครับ
มันยังเป็นหัวพี่นิวอยู่นะทุกคน
อ๋อตายเหรอ
เราจะต้องเอาหัวเราออกไป
จริงเหรอ
จริง
นะคะ วิธีแก้คือ
โอ้โห
เราต้องเอาหมวกนะคะ
แล้วไม่มีความรักเลยเหรอ
มาใส่แทนหัวเราอ่ะ
ก็ตายไปเลยใช่ไหม
โดยการไปที่ clothing นะคะ
ใช่อกหัก
แล้วก็ไปที่
อกหัก
hat หรือว่าหมวกนั่นเอง
โอ้
เนี่ยมันก็จะมี
พวกเรา
หมวกเยอะแยะ
เนี่ย กระ
เคยอกหักยัง
มากมายนะทุกคนนะแต่หมวกที่พี่นิวแนะนำแล้ว
กระเพาะของเราจากหัวใจของเราเกิด
แบงค์เคยอกหักยัง
ก็เนียนที่สุดนะคะ คือหมวก Black Top
เคย แล้ว
โอ้
Hat อัน
อกหัก
โหเคยอกหัก
นี้นะคะ
อกหัก
เหรอ
นี่อันนี้นะ
จากใครอ่ะใครทำ
ราคา ห้าสิบ Robux
โอ้
ต้องลองซื้อนะ เพราะว่ามันเป็นหมวกที่ใส่ดูแล้วเนียนที่สุดนะ
โอ้อยากจะร้องไห้เลย ไหนวะ
เดี๋ยวเรานะคะลองมาใส่กันเลยดีกว่า
ใครทำแบงค์อกหักอ่ะ
ได้แล้วนะ แต่ว่ามันยังมีผมพี่นิวอยู่
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่
พี่วะ แต่ก่อนชอบพี่วะเหรอ
hair นะคะ ติ๊กผมออกแบบนี้นะทุกคนนะ
เหรอ
อ่ะ
โอ้
มันจะยิ่งเนียนขึ้นเรื่อยๆคะแนน
ตอนนั้นก็สอบพี่
นี่เลยทุกคนเริ่มมีความเป็น
พี่จุกใช่ไหม
Among Us แล้วนะคะนี่เลยค่ะพี่นิวก็แต่งได้ประมาณเท่านี้นะ
พี่วะทำให้อกหักแล้วก็พี่จุกอีกใช่ไหม โอ้โห
แล้วพี่น้ำฝนล่ะพี่ฝน
แต่นี้จริงๆนะ
พี่น้ำพี่พลด้วย
แต่ว่าผมควบคุมแบบว่า
ที่
ใช่
เป็นงานยากนะทุกคนนะ
ฝนทำไมอกหัก
พี่
แต่ว่า
อ๋อ
ฝนไม่ได้พี่พี่ฝนไม่ได้ทำพี่ฝน
ถ้าเกิดใครอยากให้มันเนียนขึ้นอีกเนี่ยก็ไปหา
อ๋อพี่พล
ไม่มีเวลามา
มาเพื่อทำให้หลังมันนูนๆนะคะนี่เลยตอนนี้พี่นิวก็
พี่พลไม่ทำให้อกหักใช่ไหมโอ้ยน้ำตาสิไหลอุ้ยสงสารจังเล
มาเสิร์ชหากระเป๋าสีชมพูนะ
ย
ไม่รู้ว่ามันมีขายหรือเปล่านะคะ เราก็เอากระเป๋าสีชมพู
อาจารย์อะไรเนี่ยดราม่าอีกแล้วอาจารย์
ไม่ต้อง ใส่ สีชมพูนะคะ มันก็จะแบบว่ากระเป๋าสีชมพูขึ้น
ก็จริงอ่ะ
เออ
มานะหรือ
พี่ว่าทำ
อาจารย์
ว่าเราลองเปลี่ยนจากกระเป๋า
อกหักเหรอ
อืม
นะเป็นผ้าคลุมหลังนะทุกคนเนี่ย
อาจารย์ดราม่าอีกแล้ว
อาจารย์ไม่ได้
น่าสนใจทีเดียวนะผ้าคลุมหลังนะคะเป็น Royal Pink Crop
ไม่ได้ด่ามาเมื่อก่อนอาจารย์รักไอ้เจ้าตัวนี้
โอ้
นะคะ
โอ้
โห
รักไอ้เหรอ
โอ้สวยงาม เรามาใส่ให้กับ Among Us กันดูไหมจัดไปเลยหนึ่งร้อย Robux โอ้
แล้วพี่วาก็โชว์ด้วยเนี่ย
ย กินแก่ไปแล้วเดี๋ยวนี้เอาละเดี๋ยวเราลองมาใส่ผ้าคลุมหลังให้กับ
ชอบไหม
Among Us
ไหม
เป็นพี่เป็นน้อง
กันนะคะมาดูกันว่ายังไงใส่ได้หรือไม่
โอ้โหถามอกหักแล้วเป็นพี่เป็นน้อง
ลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะใส่ได้หรือไม่
ร้องเพลงให้
<laughs> ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่
เอาฟังสิ
เออร้องเพลง
นะ นี่ค่ะโหลดนานเหลือเกินเอ้า
เอาเพลงเลย
ไม่รู้แบงค์ชอบเพลงไหน
เฮ้ย
อืม
ได้อยู่นะดูแบบว่าข้างหลังมันมี
เพลงตัวเอง
เออเพลงตัว
อะไร
เพลงอะไรเพลงตัวเอง
เอง
นะ Among Us ใส่ผ้าคลุมหลังนะคะ
ร้อง
เดี๋ยว
สุดยอดเนี่ยต่อไปนะเราก็จะพา
เดี๋ยว
เจอกับเรา
Among Us เราเนี่ยไปเล่นตาม map
เอาสรุปแล้ว สอนพี่ว่า
ผมจะ
ต่างๆอ่ะไปกันโลด
พูดภาษาไทยเสร็จยังเนี่ย
ตอนนี้นะพี่นิวก็พา Among Us ของ
ยังครับ
พี่ว่าพูดชัดยัง
เรานะคะ มาเล่นในด่านที่ด่านหนึ่งนะทุกคนนะ
อ่านะไปเรื่อง ไปเรื่องภาษาไทยกันเลยไป
จะแปลก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
ใจว่าทำไม
สุดท้ายแล้ว
มือ
มา
ถ้าพี่ว่า
นะคะไม่ได้มือดิ
ไม่ถ้าพี่ว่าพูดชัดแล้วเราก็
ทำไมแขนงอกออกมาเพราะว่า
ก็จบ
เอ่อในแบบนี้เนี่ย
จบเลยจบคลิป
อ่าจบคลิป
มันรองรับ
เลย
เลย
ก่อนจะจบคลิปเลยครับ
อาร์สิบห้านะคะ
เดี๋ยว
ผมจะลอง
ไม่รองรับอาร์หกนั่นเองนะมันก็เลยกลาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสอนก่อน
ขอพูดก่อน
เป็นว่า Among Us เนี่ยมี
อ่ะเอา
ใคร
แขนยื่นออกมาเหมือนเดิม
ถ้าจบคลิปแล้วผมจะร้องเพลงให้ฟัง
ไม่เป็นไรนะเพราะว่า
โอเค เพลงอะไร
แขนยื่นออกมานิดเดียวนะ
เพลงเรื่องความรัก
โอ้โห
ไม่ถือว่าน่าเกลียดเท่าไหร่ถ้าเกิดใครเบื่อสีชมพูนะ
เพลงของผมเอง
เออ
คะ
เอาร้องก่อน
ที่
ก็สามารถเปลี่ยนสี
ก็ได้เอา
อ่าลอง
ร้องก่อน
ได้เรื่อยๆเลยนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีชมพูก็ได้นะคะ
ลองก่อน เธอจะรัก ฉันไหม
แบบว่าเอาไปทำสีอื่นก็ได้อะไรแบบนี้
ฉันก็รัก เธอนะ
สีเขียวสีฟ้าสีแดง
เธอ
เอาไปทำอุ้ย นั่นไง
รัก ฉัน ไหม
Among Us ตัวแตกอ่าตอนนี้นะพี่นิวเปลี่ยน
ล่ะ ฉันก็รัก
map แล้วนะคะนี่เลยพี่นิวมาเข้า map ที่แบบว่าเป็น
เธอนะ กูไม่อยากพูดเลย
อาร์ หกนะรองรับอาร์
ดูแก้กูก่อน
หกที่แขนของ Among Us เนี่ย
แก้มแดงเลยเหรอ
ตั้งแต่แรกนะมันบุกเข้าไปกว่าอันเมื่อกี้เพราะว่าอันนี้มันรองรับ อาร์ หก นั่นเองนะคะแบบนี้มันเป็นแบบแบบว่ากระดูกหักนะทุกคนนะ
แก้มแดงเหรอเขินเหรอโอ้โ
มันก็เดียวกันนะกดตัว
เธอ
ห
R พี่เดินกดตัว
ก็รักฉัน
R กดตัว R แบบนี้
แบงค์เหรอ
เอา
ไหน
เอาไหลลงไปแบบนี้เลย
เพลง แบงค์แต่งเองเหรอ
เออแต่งเอง
เนาะ
Among Us เราเออ ก็ละค่ะ
อ้วนเท่ากัน
เอา
วันนี้นะพี่นิวก็ได้มาแต่งตัวเป็น
เลยเราสามคนเนี่ยไม่มีใครจ่อย
Among Us นะคะ
เอาสรุปแล้วพี่ว่าพูดไทยชัดยังเนี่ย
ที่แบบว่าสามารถเข้าไปได้ในทุก map เลยนะ
เออ
มันมีสามตัวที่พี่ว่าต้องพูดนะ
ถ้าเกิดใครอยากนำตัว Among Us เราเนี่ย
ชอ
อะไร
ไปเล่นในทุก map ก็
ช้าง
อะไร
เอ่อตามพี่นิวได้นะคะส่วนนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ซอโซ่ แล้วก็ ชอชิง
ในครั้งหน้าจะมาแต่งเป็นอะไรก็คอยติดตามมาดูด้วยนะ
เอาสองตัวก็พอเอาชอช้างกับซอโซ่ให้พี่ว่าพูดให้ชัดอ่ะพี่ว่าจัดไป
วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ ด้านนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
ชอช้าง
ชอช้าง
โอ้โหสุดยอดเลย
พูดดังๆเลย
ชอช้าง
ไหนดูซิ
ชอช้าง
Among Us ขี่มอเตอร์ไซค์
ชอช้าง
เย้
อีกนิดนึง
ชอ
ได้ด้วยเป็นยังไงล่ะ
อีกนิดนึง
Among Us ขี่
ช
ชอ
มอเตอร์ไซค์นะ
อ
ชอช้าง
มันล้ำมากเลยทุกคนโย่
ชอช้าง
ช้าง
อุ้ยอุ้ยมอไซค์นี้ดี
ช้าง
ชอช้าง
เป็นมอไซค์ที่มีว้ายมีความไวมาก
ชอช้าง แปลว่า
ชอช้าง
ไวเกินไปเดี๋ยวนะ
ชอช้าง
มอไซค์ติดลมเออทุกคน
เออ ซอโซ่
เออตายแล้วช่วย Among Us ด้วยเอาเอา
ชอโซ่
ซอ
ไปแล้วนะทุกคนมอไซค์รู้สึก
ซอโซ่
ซอโซ่
ว่า Among Us จะชอบนะจะ
ซอโซ่
ซอโซ่
ตกหนักแล้วเนี่ยจะตกหนักแล้ว
เฮ้ย
ซอโซ่
โอ้ยเราว่าชัดแล้ว
เอาก็พูดชัดให้มันชัดผ่านแล้วก็พอ
ชอ
ซอโซ่
ชอโจชอโช
อืมโอเคพอละ
จบ รักนะก็กดไลค์กดแชร์ ก็จบข่าวใช่ปะ
กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
เอาแบงค์
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
บอกแฟนๆดิ
บอกแฟนคลับด้วยนะฝากกดไลค์กดไลค์แชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนรักนะ
สำหรับคลิปนี้เราก็มาสอนพี่ว่าพูด
เว่าภาษาไทยบ่สัก
พูด พูดคำว่าชอช้างกับซอโซ่นะครับ
บ่ภาษา
โดยมีอาจารย์แบงค์นะครับเป็นคนสอน
เป็นอาจารย์เนี่ย
อาจารย์ตัวเล็กนิดเดียว
อาจารย์ก็เคยอกหักนะคะ อาจารย์เคยอกหักมาก
มีคนทำหมกอ่ะไอ้เฟือไอ้เฟือเหลืองเนี่ย
อืม เสื้อเหลืองนี่แหละทำให้อกหัก
อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จบแค่นี้นะครับผม
เสน่ห์
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสัวัสดีค่ะ
บ
What did you do?
Thank you.